อันมองตุดเขามันเอาไปซะ
ลงอีกบ่มื้อนี้นะ
มื้อเช้านี่เราลง
เอาวางเช่านี่แหละลงเลยดิ
เจ้านะบ่ลงนะ
เออ
ลงกับไผ
ลงผู้เดียวนี่แหละ
เอาแหละบ่หนาวบ่โทรบ่
เอามองลง เอาคำเดียวบ่
ลมหนาวเนาะตัวจานเนาะ
ลึกกะลีจังว่าปลาต้มน้ำได้เด็ดนี่ต้มน้ำอาบ
ตัวจานต้มน้ำอาบ
อืม
อาบต่อ
ผู้บ่ต้มบ่อาบบ่ได้
เป็นจังได๋อาบบ่ได้
มันหนาว
มันหนาวมันเย็น
มันเย็น
เอาแหละ
เฮาต้มแล้วไข่แน่บัดนี้เฮามาเกาะมาอุ่นมานั่นเอาแหละ
แต่แต่กวดจะลวกไก่ตัวจานเฮ็ดต้มน้ำลวก
ใช้กอยเอากอยอัน น้ำมันนั่นน่ะ
คนเหมือนลวกไก่เด้ตัวจานมา
อืมเอาแหละ
ทั้งเว้านี่ คันบ่ต้มนี่บ่อาบน้ำประตูนี่
บ่อาบ
หนาวเนาะตัวจานเนาะ
เอาแหละ
อืม
อ่าต่อ
สำหรับว่า สิต้มน้ำลวกเป็ดลวกไก่พุ่นแล้วนี่
อืม
เนาะ
บ่
อุ่นๆเนาะตัวจาน
โยชำพูนและโทษว่าว่า
ป๊าดจนพดว่า
เออเอาออกมาแล้วเขาก็เอาน้ำมันเย็นนี่ก้อยเว้า
โอ
เจ้า
เจ้าใช้
้
น้ำบ่
เจ้าอีก
ก็นึกว่าเจ้าโหดรถยอมคือ
บ่แล้ว
ซาแม่อยู่กรรมเนาะ
กันนะเพิ่น
คือกันกับเขาอยู่กรรมมินบอกเขาอยู่กรรมเขาได้ลูกเออเขาอยู่กรรม
ซาแม่อยู่กรรมบาทนี่
ออกมาแล้วบ้านนี้แล้วเขาก็น้ำพุดอยู่รัวๆแล้วบ้านนี้เขาออกมาเขาก็เจ้ามัน ผู้นี้อุ่นผู้นี้อาบได้แล้วเขาจึงเอาอาบบอกใครที่ไปอาบโลดอาบโลดก็โจกช้ำ
อืม
ลวก
มันสำรวจไก่ไปแล้ว
ไก่แล้วบอก
โย่เดี๋ยวว่าอาบโลด
บัดตายห้องตายกลัวไปแล้วเนาะมันฮ้อนเนาะ
โอ้ห้องตาย ใครแล้วมันห้องอย่ามัน ตายโคลนหรอก ห้องบ่ได้แล้ว
ยินยอมตุจานเด้เห็นนั่นน่ะเนาะ เห็นแต่คน
โยไปเห็นวันนั้นคนญาติแล้วมันบอก
ย่านนะตุจานเอ้ยมีนะตุจานเอ้ย
มีแหละ
คนต้นน้ำต้มน้ำพดว่าว่าเพิ่นลงไปเหยียบในกระทะเลย
อยู่ใช้พอแผนนะ
พอเห็นในคลิป
โอ้ย ข่อยเดี๋ยวว่าเห็นตัวเป็นคน
บ่ได้ตะกี้มีหรือได
อาลีโรนะ
เออ
กองไผ่นี่
คนลองของเด้
กองไผ่นี่เขาไปนั่งรู้ได
อ้าต
ไผ่เขาดังนี่ได
แหงนักฉะนี่
คนตะกี้นะเออ
เขาเห็นแต่คน
เขาไปนั่งนั่งบึ้งนี่
เขาเห็นแต่
ไปจูดก็บ่ไหม้ได้พวกนั้นได
นั่นประตู
เอาแล
เอ้อจูดก็บ่ไหม้ได้เ
ว
คนมีวิชาอาคมเป็นเอาเอาเล็กชี้นี่แดงแดงเผาไผ่แล้วก็มาอมเลย
ขา อืม
เขาเห็นดีๆนี่ฮะ
เห็นนั่นแหละ
อมเบื้องแดงมาแดงคุณก็เขาจะตีเล็ก
นี่เด้นี่ เนี่ยพ่ออยู่
ผมเป็นยัง
อ๋อ
บ้านชิงท่านี่ จนว่าเมื่อยเอา เอาอันพื้นมาใช้นั่นเป็นรถผู้ใดบ่แม่นน้อยได้
อืม
เป็นรถไปกองใช้ โย อันพื้นรถหนึ่งมันบ่ได้น้อยได้บัดนี้กองใช้กองใช้ ไผตอกมื้อ มื้อเช้ามาขุดกองจ่องอยู่คือเก่า
อ้าว
เอาไม้ไปตีตุบตุบตุบ
ว้า
ไปโตคนนั่นไม่อยู่หัวเป็นอันนั้นดำคือกันกับมัน เฮาอัน ล้นไผนี่แหล้ว
คืองัวเผานี่เนาะ
ก็ยังเป็นโตอยู่
คืองัวเผานี่แต่ว่าบ่ไหม้
เออเป็นหำเป็นคอยนี่ก็ยังอยู่ยักคู่
อ้าต
ออกจากวัดอันเป็นผ้าบงผ้าชบงผ้าคลุมนี่เบิดแล้ว
ไหม ไหมเนาะ
เออผมนี่ก็ไหม้อยู่ไหม้กับกูดๆไปซื่อๆนะบ่แม่นเอาไม้อีหลีดอก
หน้าบ้านนี่บ่
อ้า
บ่พูนบัดชิงท่า
สิงท่า
แต่กี้คนในบ้านนี่ไปเอาเมียอยู่หั่นเด้หมอหนูแก้วไปเอาแล้วบัดนี้แล้ว
อืม
คือบุญพงโชคไปบัดนี้ ไปมันมันโทรมาไปไปเบิ่งบัดนี้ไปเบิ่งบุญเพิ่นครบไปลิ้น
ได้เฮ็ดจั่งใดตู้จานจั่งสิเผาไหม้
บัดที่ใหม่นั่นเขาเอาขางชาน เอาชิ้นตีนชิ้นขาดมันยิงตีนชิ้นขาดชิ้นเลือดชิ้นหยังแล้วไปใส่
ข้าง อืมโต
จังไหม่ หันเขาก็ บ่ได้ไหม้ครับก็ได้ไม่แทงเขาทางเขาลีโลไหนทางให้มันชอดมันยังอะนะ โอ้ย ไม่คันเหลาไปทางคนตะกี้นะไม่อื่นบ่บ่เข้าได้เอาไม้คันเหลาเฮาหาบเข้า
เออ
ไปแทงไปแทงเป็นป่องเป็นหูแล้ว ไม่ก็บ่ได้คักไปได้ดอกเขาก็เลยฮุบเขาชึกหม้อใช่ยัง อันนั้นเลย อันนั้นชังจอกขทานเพิ่นเลย
ผีลึกเนาะตู้จานเนาะ
วิลึกใดวิชาคนตะกี้บ่แม่นน้อยใดเดี๋ยวนี้น่ะคือจะบ่อยากมีแล้วตามเบิ่งนี่หูนี่นะ
ชาคนลองของ ว้าโตอยู่ข้างนอกคือว่าบ่ได้หนาวส่ำหน้าตู้จานมาหน้าตู้จานมันมีแต่ร่มไม้บ่
มันมีหัวไม้เดี๋ยวมันบ่ได้
คือหนาวแท้นี่
เอ้า หัวมันค่อย พิงแดดก็เด้อว่าเบ้าน้ำเท่านี่ พิงโลดเรา
ลมพัดวีๆมาหน้าตู้จาน กลางคืนสิบ่หนาวบ่ตู้จาน
ฮะ
กลางคืนสิบ่หนาวบ่นี่
หนาวนั่นแล้วกลางคืนนั่นเออ
เนาะ อืม
แล้วชวนนั้นเท่านั้นไปนั้นลงไปนอนอยู่เฮือนต่ำมัน อันนั้นวะ
ลมบ่พัด
มันลมบ่พัดวะเฮ้ยเราอะ บ้าไปแล้ว ผมมืดมืดบ่อยากเราอะช้อนจักจับชิช้อนกันอันนักซื่อๆบ่บ่ได้อุ่น
หนักซื่อๆ
โอ้ยเช้าเช้าจำกระลุนห่มมันพื้นเดียวแล้วว่ายังสิใครกว่าวะ เราจะเอามาช้อนมันได้มันเมื่อยอันนักนี่
ตึ
เราว่าช้อน โอ้ยพื้นเดียวก็ล้มบ่เข้าแล้วมันก็นั่นแหละหักใครแหน่ยาอันหนาวลมพอ พอได้คือเพิ่นว่าและน้ำใจจังบ่อยู่นะ
หุ่นแล
อันนี้แห้ล้ว
ว
เป็นไงจึงจังบ่อยู่
หนาวลมนี่
ถ้าหนาวบ่มีคู่นี่แฮงแล้วตู้จานนอน
บ่เฒ่า
โอ้ย
ลี่อยู่บ่เป็นเนาะ
หนาวลมพออยู่ได้หนาวใจจังบ่อยู่หนาวบ่มีครูชอดได้ค่ะสินอนดีอยู่บ่เป็นบ่
จัง เออจังบ่อยู่ เออ เออนอนรีอยู่เป็นแล้ว
เอาแล
เอาแล้้
วมาสร้างว่า
ว
มันก็ไปหารู้แล้วนั่นไหน
แท้บัดนี้
<laughs>
เนาะ
อืม เห็นบ่อันเฒ่าอันอยู่
โอ้ยพูดอะไรพี่น้องเอ้ย
คักตู้จานเนาะเนาะ
อยู่อุบลเราอ่ะโยโย่เราอ่ะ อยู่ไปต้มกันยามหนาวนี่ไหนเราอ่ะเออ เออต้มยามนี่บ่ได้ไหนเราว่าใจบ่อยู่ห้องเก่าเลยได้เราคู่มือนี่
อ้าโต
น่าเห็นบ่เฒ่า
ใจบ่อยู่หม้องเก่าแล้ว
เฒ่าก็
พังเว้าในใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
เอาแล้วมันบ่มีอันอันนั้นแหละ เท่ากา
อืม
คือเพิ่นเว้านั่นแหละอันแม่ม่านนั่นเฮ็ดเฒ่าออก
เอา
หัวงอกน่ะเฮ็ดเฒ่าตาย
เอาแล้ว
อืม บ่แม่นนั่นได้นิทานเพิ่นแต่เก่านั่น
เฮ็ดหยังตู้จานแม่ม่านเฮ็ดเท่าออก
เอาเฮ็ด
หัวงอกเฮ็ดเท่าตาย
เอาเฮ็ดอันนั้นแหละเฮ็ดเวียกกันเออ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่บ่
เฮ็ดนานี่
เออเฮ็ดนาน้อยนั่นแหละเฮ็ดนาโน้นนั่นแหละ
เอา
เอาเลย
เออ
แล้วเฮ็ดนาทงน้อย
แม่ม่านนั่นเฮ็ดเฒ่าออกจังว่าหัวงอกเฮ็ดเฒ่าตายเพิ่นว่าเออ
เดี๋ยวว่าเฮ็ดนาลีรอนะ
เออโต
เป็นจังซั่นได
ตู้จานว่ามีมาน
อืม
มีมานเฮ็ดเท่าออก หัวงอกเฮ็ดเท่าตาย
พวกงอกเฮ็ดเท่าตาย
อืม เพิ่นจังว่าชนุกเมือง
เห็นนา
เฮ็ดนา
ผ้ามีแต่แดดกับฝน ชนุกเมืองคนมีแต่กินกับลิ้น อืม
อืม
กันได้กินได้ลิ้นโอ้ยไปบุญคือกันบ่ว่ามันยิงผู้ชาย ไปแล้วก็ได้ร่วมร่วมมันอันนั้นกันแล้วนั่นเออ ร่วมชุกร่วมทุกข์นำกันแล้วไปถามด้วยมันยิงเป็นได้เฮ้ยไปบุญคืนนี่ม่วนหลีวะมันยิงได
เออ
ได้กินได้ลิ้นได้มวนน้ำมูน้ำพวกได้
เออมันม่วนแล้วได้ชนุกเฮฮาแล้วอันนั้น
จนลืมฮอดเวลาอย่างมา
เออ
เอาแหละ
อันผู้ชายคือกันผู้ชายเป็นได้ไปคืนนี้โอ้ยเพราะอยากให้มันแจ้งเพิ่นแหละคืนนี้ม่วนหลี
ปาด
อันเพิ่นได้อันนั้นแล้วเพิ่นได้ร่วมสัมพันธ์กันแล้วอันนั้นน่ะมัน
เนาะ
เออ
เพิ่นมีหมู่มีพวกหลายเนาะเพิ่นลืมกันแล้วบัดนี้
ชี้ได เอาแล้ว มันบ่ว่าเพิ่นว่าโตแลของอันนี้หั่น
ห่วม ห่วมวง
อืม
หัวมุงเมีย
เพิ่นจังว่าคันบ่ยิงแม่นบ่ เอาผัวกะ เห็นบ่อัน เฮ็ดแต่งอันเวียกบ่แนวอื่นเวียกบ้านบ่เฮ็ดเพิ่นว่ามันยิงน่ะก็ดีเออโพดแล้วเจ้านี่เฮ็ดบ่เฮ็ดเวียกบ้านการเมืองเพิ่นว่า
อืม
เอาหมอผัวบ่เฮ็ดอยู่เด้ข้อยก็ วังเช้านี่ข้อยก็ชานกระตาเขาบุงมันมันบ่แม่นเฮ็ดได้เช่นเวียกบ้านปัดเฮือนก็กะปัดเพิ่นว่าหมอผัวน่ะ
เออ เออ
เฮ็ดได้เวียกบ้านเออปัดเฮือนก็ปัด เออถูเฮือนก็กะถู มันบ่แม่นเวียกบ้านแนวนั้นเวียกได้ไดเวียกบ้านโอ้ยเอามือมานี่นี่นี่อ้าว แม่นเฮ็ดวันนี้มันหยังอันนี้วะ
บ่จักบ่ตุจาน
มันหยังเห็นหมอผัวน่ะมันบ่จักหยังเด้
อ๊าด
บ่จักว่าเมียนั่น เออ หมออัน จักหน่อยอัน อันขี่รถมาเออ แล้วเห็นมันยิงอันปัดเฮือนอยู่ แปลว่าคนนั้นเฮ็ดเวียกบ้านนะเขาห้องว่าเฮ็ดเวียกบ้าน
โดย
อืม หมอหมอผู้ชายหนูจักอยู่เวียกบ้าน
อืม
ขี่รถมาจอดปับ อันเจ้าเฮ็ดหยังว่าฉันเฮ็ดเวียกบ้านว่ะ เอ้าเฮ็ดเวียกบ้านวันนี้ก็นี่มีเนาะว่าฉัน เดือนหนึงหลายไปเจ้าเฮ็ดนี่ โยเดือนหนึง แสนอันนั้นแสนห้าว่ะ
ป๊าดโต
โอ้ถือกะหลีว่าแสนห้าไปบ่เฮ็ดเวียกบ้านนำข่อย
อืม
ข่อยสิให้ล้านห้า
เออ
เอ้าไปก็ไปว่าฉันหมอมันยิง เจ้าอยู่ไสอยู่หันอยู่นี่แล้วเว้า ไปไปก็ไปแล้วเนาะ
แม่น
ไปเลยไม่ใช่ให้ค่อยเฮ็ดหยังเอ้าแมลงผู้ใดจังเฮ็ดเวียกบ้านน่ะบ่แม่นสิเฮ็ดกลางเว้นนี่ได้หมอหมอผู้ชายน่ะ เอาแล้ว ฉันบ่เฮ็ดกลางคืนค่อยบ่เห็นหุ่งเด้โอ้ยบ่เห็นหุ่งก็ได้ว่าฉันนั่นเฮ็ดนั่นบ่แม่นสิยากดอกเฮ็ดเวียกบ้านนี่ เอาแล้ว หมอผู้หญิงอันหมอผู้ไปเฮ็ดเวียกบ้านเฮ็ดได้เด้กูได้อุกแล้วฉันไปสิไปเฮ็ดอันเวียกบ้านกลางคืนนี่ กลางเว้นนี่เพียงไหนยังบ่เฮ็ดวะน่ะ
อืม
อันเฮาอยู่ในหันรถ แมลงอันกลางแมลงแล้วเขาให้พักผ่อนบ่
เฮ็ดแต่ตอนเว้น เออ
พังอยู่แล้วบ่นี่ อันผู้ไปเฮ็ดเวียกบ้านนั่น
เออ
ค่ำเข้าค่ำเข้ากินข้าวกินน้ำอะไรไปไปว่าเขาเฮ็ดเวียกบ้านได้บ่จันเข้าไปแล้วนอนลงว่ะเอ้าเฮ็ดไหนว่าเฮ็ดไหนวันนี้วะเอานอนลงซะก่อนได้เขาเฮ็ดเวียกบ้านนำเจ้าให้เจ้านี่ว่า
เอาแล
เอาเลย้
ว
อยู่ใช้น่ะพ่อเฒ่า
เอา
เพิ่นว่าพื้นบ่หรือว่าแม่นดีเนี่ย
เว้าเว้าอีหลีนั่นแหล้ว
เว้าอีหลี
โยเว้าในนี้ข่อยบ่เฮ็ดได้เฮ็ดจังซี่ว่าซั่นข่อยบ่เอาได้เฮ็ดวันนี้ข่อยบ่ล้านห้าข่อยก็บ่เอาเออเอาเจ้าจะได้เจ้าเฮ็ดอยู่หั่นเฮ็ดไหนฉันเฮ็ดเวียกบ้านเฮ็ดนี่ในเวียกบ้านว่าซั่นเอาแล้วอ่ะถ้าข่อยอยู่นี่แล้วข่อยเมื่อเอานั่นเอานี่ก็มันก็ลอยออกมาก็โป๊บเลยบาดนี้หมอผู้หญิง
อืมอือๆ
มันก็นอนท่าอยู่แหละเออหมอผู้ชายนอนท่าอยู่ที่เฮ็ดที่ท่าเฮ็ดเวียกบ้านมันน่ะ
บ่ได้เฮ็ดซ้ำ
เอ้าทั้งก็คือว่าเห็นมาเพิ่นว่าเนี่ยมันไปทางใดนี่น่ะว่าว่าเฮ็ดเวียกบ้านให้เฮ็ดอยู่ในหันนั่นแสนห้ามาฮอดพี่เฮาให้ล้านห้าเออเดือนหนึ่งไปแล้วไปนำไปตำถามเอาบ่อนในเฮือนบ่อนมันเฮ็ดอันเวียกหั่นแหละ
อืม
ไปแล้วเห็นบ่ว่าอันคนนั้นมาเฮ็ดเวียกบ้านนำเจ้านี่ข่อยเอาไปเฮ็ดเวียกบ้านนำข่อยน่ะเออเอาเห็นนั่นแหละมันว่ามันบ่
ก็จะไปแจ้งเนาะ
มันบ่แม่นนั่นคือกันกับเฮือนข่อยว่าซั่นอันเจ้าน่ะมันบ่แม่นเวียกเวียกบ้านคือของข่อยว่าซั่นน่ะเอาหมอนผู้ไปนำมันน่ะ
อืม อืม
หมอนผู้ในเฮือนน่ะเอ้าเฮ็ดไหนจะเวียกบ้านเจ้าเออบอกแล้วบัดนี้บอกฉันเอามันบ่แม่นฉันอันนั้นบ่แม่นเวียกบ้านอันเจ้าเอาไปเฮ็ดเมียเจ้าจ้องเจ้ามาแต่งมาแต่แปลงเอาน้ำพ่อน้ำแม่เขาแม่นั่นบ่แม่นเวียกบ้านเจ้าไปนอนนำว่าซั่นน่ะ
เออ โตะ
เออว่าผู้นี้จังว่าเออเออเจ้าอยากเอาไปนอนนำมันจะให้เดือนหนึ่งอันล้านห้าไผสิไปว่าซั่นน่ะบ่ได้ได้เฮ็ดอันนั้นน่ะเอ้าค่อยถามเราว่าเฮ็ดหยังอันเฮ็ดเวียกบ้านมันเวียกบ้านมันมีหลายอันนะบ่ว่าซั่นน่ะเอาก็หลายนั่นแหละอืมเวียกบ้านแนวหนึ่งก็นอนนำเฮ็ดเวียกบ้านแนวหนึ่งก็ปัดเฮือนถูเฮือนเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ให้เขาอันนั้นก็เวียกบ้านคือกันเออเอาไปนอนนำก็เวียกบ้านเพิ่นว่าเห็นบ่เมียนั่นเฮ็ดแต่เวียกแนวอื่นเวียกบ้านบ่เฮ็ดเออเอาไปเอามานอนเถียงอยู่นำกันรถเมียดึงมันมาอันนั้นมาใช้ก็พึดหนีเยาะผู้ผู้บ่จักกันอันนั้นน่ะบ่จักกันสังคมมันอันนั้นน่ะอืมเห็นว่าแต่งบ่แพงก็ตามอันพุ่นได้ลูกได้เต้าพุ่นจังมันเอาเป็นนั่นความหนักแน่นเข้าไปอืมแต่ตะบิดนี่ก็ยามันเท่าใดก็ยามันอืมเรื่องการนั้นผัวกับเมียนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อืมที่ใด
ไปคิดได้บัดนี้เนาะ
เล่าแบบว่าเข้าใจว่าไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดนั่นงานนี่เนาะเราจะไปเนาะ
อืม อ่า อัน
บ่ได้ใช้งาน
ไผอัน ไปถ่ายทอดเอาอัน ตู้พายกับอันเมียเรานะ
เฮ้ย
เจ้าบ่
บ่เฮาบ่ได้ไปถ่ายบ่เห็นว่าแต่เมียเรายังบ่ปากน้ำ
ฮะ
แต่เมียเรายังบ่ปากน้ำ
เป็นไงจังว่าเป็นยัง
นอกพอแพทย์
บ่เห็น
จังบ่ปาก
บ่เห็นตู้จาน
บ่เห็นเราลี่ เราว่าจังบ่เห็น
เราไปเฮ็ดเวียกก่อนเราไปเฮ็ดเวียกแล้วเราบ่เห็น
มันหนาว แม่เราว่าเราไปเฮ็ดเวียกบ้าน
อันอย่างนี้นั่น เบาแลว่าเบาแลว่าวะมาชื่นนั่น บ่แม่นวานนี่วานนี่เราบ่ได้นะวาน ลี่หมู่เจ้าแม่นบ่ เมียเมียตู้พายน่ะ
เรา เราไปเฮ็ดเวียกบ่หรือว่าเรา
เราไปเราไปเวียกแล้วเราบ่เห็น
อย่างนี้ว่าลี่อยู่ในเฮือนพุ่นแม่บ่ให้ออกมาว่ะ
อยู่เฮือนหั่นวะ
อ
อืย่างนี้อันเบาแลได้เว้าน่ะ
ม โดย
เห็นแต่แม่เราเนาะพ่อแพทย์
เออแม่
แม่นเห็นแต่แม่
แม่เราว่า
นั่นเห็นอยู่นอก
เราบ่พบเรา
แม่เราว่าเราไปเฮ็ด เวียกเฮ็ดงานบ้านนี่แหละอยู่รักษาสิบห้า
เออ
หั่นน่ะ
บ่บ่เบาแลว่าว่า
เราก็เลยได้แต่ฝากเบอร์ไว้จดเบอร์ไว้ข้างเราเราหั่นมาสิโทรหาเราอะ
แม่นจด เขียนเบอร์ไว้ฝาเล่าบาดมื้อใดลูกเราว่างแหละให้เราโทรมาหาจุเจ้าแม่เพิ่นว่าซี่นะ
เออ
บ่ได้พ่อดอกโตน้องจิมมี่นะ
บัดเห็นนั่น อันนั้นค่อยเปิดเป็นโทรศัพท์เมียค่อย ว่า เมียตู้พายมาแล้วตู้พายมาเฮือนตู้พายแล้วครับ เมื่อเมื่อแรงอัน บ่ายแล้วเมื่อเมื่อเฮือนแม่ว่าชนะ
โอ
ตู้พายรถนำเมื่อค่อยเบิ่ง
อืม้
เอาแหละ
อันไหนนำเมื่อเมื่อนอนนำเมียน่ะ
เอาแล้ว อืม
ตุพายนะ
เออ ว่า
ละมาแล้วบ่ฉันพอแผลแต่
จังหวะ
ยัง
ทางใต้นะ
นี้ค่อยเห็นแน่
ยังยังยัง
อันนั้นน่ะ เอาเลยตัวเองเลย
บ่แม่นนะ
เขาเราก็ให้นอนนำบ่ว่าฉันเอาบ่นอนได้เมียข่อยว่ะ เออ
อืม
ข่อยบ่ได้ที่ใบยาห่างยาหยังเลยคือมันเมียบ่แลเพราะคือบ่จีกแล้วจักได้ว่าฉันนะตู้พายนี่ก็ดีๆ
เออบ่แม่นดอกตู้จานเด้
ว่าชีดอกมาเมื่อนั้น อืมเจ้าว่า
แล้วแล้วสำหรับตุพายกับเมียน่ะเลิกหย่าห่างกันหมดแล้ว
แล้วแล้วหักแต่ว่าเมื่อนั้นประตูพายเพราะว่ายังไปนอนนำอยู่ ตัวเองมันรู้ว่า
บ่แม่นประตูพายเพิ่นยังอยู่ใต้เพิ่นยังบ่ได้ขึ้นมาซ้ำใดแม่น
เดี๋ยวนี้ได หรือว่าชิปตะก้อนเพิ่นบ่นี่นะ
แม่นคลิปแต่ก่อน
ของตะก้อนบ่หรือไหนจังว่าพัง
<laughs>
ตู้พายนั้นเห็นอยู่ในเฮือนน่ะก็เฮือน เฮือนอันนี้แหละเฮือนเวลานี่เนี่ยเบิ่งเรานอนน่ะบ่แม่นเฮือนอันนั้นน่ะบ่แม่นเฮือนไม้เฮือนหยังดอก
อาเกินเวลาเราอยู่ เออเกินเวลา
อืม
แม่เฒ่าเราให้มา อันฮุบ เศษปอกเศษปูนอันบนเฮือนมั่งประตูไผ่ก็บ่เนาะพ่อแพทย์เราเว้าเนาะ มันหกเราว่ะ
แม่น แต่เก็บกวาด
เออเออ
ให้เก็บกวาดอนามัยทำความสะอาดให้เราเรียบร้อย
ไว้ รอเรานะ
โธ่
เราเว้า
บัดนี้น่ะ
บัดนี้ฮะ
ยังสิถูกอยู่ดอกฉันเนาะ
โอ้ยยังสิเมื่อยอีกเขาเบิ่งนี่
เออ
เราจะให้เป็นคือเก่ามัน
เน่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 
โคเวตุพายบัดนี้
จักว่าขึ้นฮอดลูกเขยกับจักเว้าแน่นอน
ย้านแม่นอันนี้ก็ได้
โอ้ยสงสัยแล้ว
<laughs>
อืม
จังว่าได้แหละที่เราเคยจะคิดบ่คิดฮอดอะไรเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
ดูพายแล้วก็มีคารมของเราเนาะ
จังหวะก็ จำได้จำหนึ่งเขามั่งนี้แล้วก็ยากว่าที่จะวนวายเพียง
อา
ที่กำไรนำบ่พอเท่าใดดอก
อืม
หกจำได้จำหนึ่งนี่ก็ กันว่ามันเป็นไม้เป็นตอกแนวนั้นก็จูดทิ่มแล้วก็
อืม
มันเป็น
แล้วไป
เขาก็เมี้ยนเอาเนาะ
ดินนะนะบ่สาวมันเป็นดินชิหมกชิมังอะนะ
เออที่มังนี่ก็ ขุด ขุดนะหั่นแหละ ขุดจากสองจำบอนมันลายไปไหนที่มังน่ะอัน
โหเฮือนไปหลังพู้นแล้วปูพื้นเนาะ
ขุดแล้วก็กวาดลงมากระถม กวาดลงกระถม กองอันนั้นหมู่เจ้าบ่เห็นบ่ได้อัน หน้าเท่าแบนี่เท่าแบนี่อัน ในอัน นี่นะบ้านชนำชัยนี่กองกองแก้วทำรถไถรถไถเฮือนรถไถคนนี่
อืม เออ
กองแก้วอันพลังเขาแก้ออกมาแต่เชโนผู้ใดก็มา
เออ
ทอกทอกนะหันนั่นทอกทิ่มนั่น
อืม
ไผก็บ่อยากเห็นหน้าตาแบนี่เราคนเวียดได
อืม
เรามาเฮ็ดโอ้ยเราขุดขุมขุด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 ช่างนี่ เรากวาดกองแก้วนะลง พื้นพุ่น เห็นหน้าเฉยเห็นบ่เห็นหน้านี่
อืม
อันชนำชัยนี่เห็นบ่หน้าใกล้ๆอันแช่น้ำมันนั่น
โดย
หน้าตะแบได้นั่นน่ะ
อืม
เอาโกยคนเบิดเมืองเบิดอันนี้ ว่าอีตาอันนี้แหละตาหักตาหายนี่ไปอยู่นะหันกะบ่แพ้ตาแบะ ได้ดีคือกูมือนี่เราขายนาเป็นไห้ก็ได้เป็นล้าน
อืม
กูมือนี่เห็นบ่
มาติดทางเนาะ
โอ้นะข้ามทางน่ะนาเราตั้งแต่ ทางพี่ก็จนโยคอยลงไปก็ต่อกันกับมัน ดินนา ตาหยังก่อ
อืม
ลืมซะอยู่ทางข้างเราเบื้องนั่น
โดย
บ่ถู
พิลึกอีหลีเนาะ
คนเวียดใจหันใดคนเวียดหากบ่แม่นเวียดอันอยู่อัน อันนั้นดอกเวียดอยู่ในชโนนี้แต่เก่าพูนอันนี้นะ
อ
ลาวนะ
ืม
โอ้ยลาวเราได้ดีบ่หน่อย
ได้ดีบ่เนาะ
แต่กี้หมู่ข่อยไปขายข้าวกับแม่นั่นไปในหันน่ะต่อมันเฮ็ดอยู่ในอันพื้นนั่นขอนนั่น ขอนขุงเขาบักลง เอากระบองเลยแล้วจูดกันห้างต่อนั่น
เออ
ว่าออกมาพอดีห้าฐานบากใหญ่บากใหญ่ผู้เฒ่าแก้วนี่แหละ จูดออกมาแล้วก็โอ้ย ออกไปวิทย์แล้วก็พากัน มุกใช้ใบตองกุงโอ้ยใช้มันคัก
คักปานหยังเนาะตุจานเนาะ
อืม จังว่าเห็นบ่อันเฮียเบิบเฮียเบิบนี่ เฮียเบิบนี่ตะกี้นั่นหาลัดไก่ หาชื่อไก่ขายได้อัน เฮียเบิบนี่ได
เลย
อันลงห้านขายคำทุกมือนี่นะ
เดี๋ยวนี้เด้ได้ขายคำ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เราได้ขายคำ ที่ไปว่าอันนั้นไปสั่ง
อนาคตของคนเนาะ
เอออาจารย์ว่าคนทุกข์นี่จะเผายินท้า
อย่าเว้าอย่าดูถูกกัน
ไผก็ดีบัดบันหังบ่ได้ยาก คือคู่มือนี่คำผ้าบ่มีบ่มีคำผ้า บ่มีคำผ้าคำพลอยคำผ้ากว่าคนหังตะกี้ก็บ่ได้คู่มือของเนี่ยมันหา มันรู้จักแหละพ่อแม่มันพาทุกข์ยากปากมองมาแต่ก่อนแต่ก่อน บัดนี้มันมีใจที่มันโอ้ย
เฮ็ดหาเนาะ
เคลื่อนมัน
หาสร้าง
แปดห้องเก้าห้องก็มี
อืม
จนโดยห้อนมันเอาบ่พอ
ก็ก้มหัวให้
เออ
อืมต่อ
ไปว่าไปจัง
อันนั้นจังแม่นคนดุเนาะ
คนดูคนมีใจอยากได้
คนดุคนมัน
อันนั้นน่ะเขาอยากได้อยากมีอะไรหรออะไร
คนมักเฮ็ดมักสร้าง
ที่